สามรางวัลบนเวที Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า ที่คุณ คุณและคุณคือผู้ชี้ชะตา รางวัลขวัญใจมหาชน คู่จิ้นแห่งปี และคู่จิ้น Rising Star ง่ายๆ พิมพ์ M ตามด้วยชื่อคนบันเทิงลุ้นมีชื่อเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชน พิมพ์ Y ตามด้วยชื่อคู่จิ้นที่คุณ love เพื่อลุ้นเข้าชิงรางวัลคู่จิ้นแห่งปี และพิมพ์ R ตามด้วยชื่อคู่ดาราที่คุณอยากให้เข้าชิงรางวัลคู่จิ้น Rising Star ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง และเว็บไซต์ Nine Entertain Award ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ประกาศรายชื่อผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด เก้า อันดับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
หัวอกคนเป็นแม่อย่างเลี้ยงจริงๆ เมื่อเห็นว่าสือกันตังคือเสี่ยวเผาก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง ส่วนหมาจี้ก็ได้รู้ความจริงว่าพ่อแม่แท้ๆของเขาเป็นใคร
แม่ไม่อยากให้เสี่ยวเหาไป เสี่ยวเหาก็จะอยู่เป็นเพื่อนแม่
จริงเหรอ
แม่ แม่อยู่ที่ไหน แย่ยาก อยู่ด้วยกันให้นานกว่านี้
ยอดแท็กซี่มือปราบผีเสาร์และอาทิตย์นี้หกโมงเย็นทางช่องเก้ากดสามสิบ
จอใจเสาร์นี้พบกับทนายแก้ว กับเส้นทางการเป็นนักกฎหมาย และข้อกฎหมายที่คุณควรรู้
ถูกข่มขู่เสนอสินบนบางทีเราก็กลัวพี่ผมไปโพสต์ประจานพี่ทำให้พี่เสียหายแบบนี้ผมผิดข้อหาหมิ่นประมาทกฎหมายมีคำว่ายิ่งจริงยิ่งผิดการไปศาลเนี่ยมันเหมือนกับไฟเผาทรวง มันนอนไม่ค่อยหลับมันกินไม่ค่อยอร่อยยิ่งฟ้องยิ่งทุกข์ครับพี่
จอใจเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้
ไต้หมิงป๋อที่เคยยิ่งใหญ่ตอนนี้ตกที่นั่งลำบากเมื่อเกาเหรินเดินหน้าเปิดโปงความจริงเพื่อเอาผิดไต้หมิงป๋ออย่างไม่มีลดละ
กระหม่อมมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับบ้านเมืองจะทูลกับพระองค์ข้าพบกลอนหมิ่นเบื้องสูงในโจทย์ของใต้เท้าเห็นได้ชัดว่าเขาคิดจะก่อกบฏตัวอักษรในกลอนบทนั้นก็เข้ากันพอดีกับตัวอักษรที่ขาดไปของหนังสือพันอักษร
เดี๋ยวปู่หลงเป็นคนทำนี่เอง
นางรำบัลลังก์ทองจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงทางช่องเก้ากดสามสิบ
สามรางวัลบนเวที Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า ที่คุณ คุณและคุณคือผู้ชี้ชะตา รางวัลขวัญใจมหาชน คู่จิ้นแห่งปี และคู่จิ้น Rising Star ง่ายๆ พิมพ์ M ตามด้วยชื่อคนบันเทิงลุ้นมีชื่อเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชน พิมพ์ Y ตามด้วยชื่อคู่จิ้นที่คุณ love เพื่อลุ้นเข้าชิงรางวัลคู่จิ้นแห่งปี และพิมพ์ R ตามด้วยชื่อคู่ดาราที่คุณอยากให้เข้าชิงรางวัลคู่จิ้น Rising Star ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง และเว็บไซต์ Nine Entertain Award ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ประกาศรายชื่อผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด เก้า อันดับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระเดิมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
誰願意死不夠，滴水不漏，像一顆石頭，能痛到多少春與秋？一次誰亦自覺不夠，無懼我心傷透，各揮衣袖。